สองหนึ่งขอเรียนเชิญครับ ครับในขณะนี้นะครับงานไทยทรงดำสืบสานประเพณีไทยทรงดำวัดดอนรวบนะครับก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ขอท่านประธานในพิธีครับ
แม่กำนัน แม่กำนันป้าปี้เลย <laughs> โอ้ยเมื่อไหร่นึกว่าเมื่อไหร่มาเออมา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 
ครับเรียนเชิญท่านผู้ชมได้กล่าวรายงานครับเชิญครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายวิสาภูลศิริรัตน์ดิฉันนางสมศรีแสงแก้ว วัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ในนามของคณะทำงานโครงการพัฒนา ศักยภาพการท่องเที่ยวชุมพร สู่มาตรฐานสากล กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม สืบสานประเพณีไทยทรงดำวัดดอนรวบ ตำบลบางหมาก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โครงการภายใต้งบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดชุมพร ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการในวันนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนความเป็นมาพอสังเขปนะคะ การดำเนินกิจกรรมในวันนี้นะคะ เพื่อ นำทุนทางวัฒนธรรมมาส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้สู่ชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนองค์กรหน่วยงานนะคะ ในการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยว จังหวัดชุมพรสู่มาตรฐานสากลค่ะ แล้วก็เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจรวมถึงการมีบทบาทในการสืบสานรักษาต่อยอด วิถีวัฒนธรรม ไทยทรงดำให้อยู่อย่างยั่งยืนสืบไปค่ะ ซึ่งการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะคะดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยบูรณาการกับงานสมโภช หนึ่งร้อย ปีวัดดอนรวบนะคะ ซึ่งจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ซึ่งการดำเนินกิจกรรมนะคะ จะประกอบด้วยการแสดงวิถีชีวิตไทยทรงดำนะคะ ทั้งในเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้อาหารความเป็นอยู่วิถีชีวิตภาษาตัวอักษรที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องวิถีชีวิต ชาวไทยทรงดำนะคะ นอกจากนี้นะคะมีการจัด พิธีเสนเรือนนะคะ ซึ่งเป็นการไหว้บรรพบุรุษนะคะจำลองเสมือนจริงตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบต่อมานะคะ มีการจัดแสดงวิถีชีวิตวัฒนธรรม เผยแพร่ภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรม การสาธิตอาหารไทยดำอาหารพื้นบ้านนะคะ แล้วก็มีการสาวไหมจัดแสดงศิลปะการแสดงพื้นบ้านไทยดำ การแสดงพื้นบ้านภาคใต้นะคะ มีการประกวดการเดินแบบชุดไทยดำนะคะ การจำหน่ายสินค้าชุมชน ผลิตภัณฑ์โอท็อปผลิตภัณฑ์ซีพอตนะคะ แล้วก็ได้รับงบประมาณสนุกสนับสนุนนะคะ จากงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยท่านวิสาภูลศิริรัตน์นะคะ และก็คณะกรรมการ จังหวัดชุมพรนะคะ ให้การ พิจารณาอุดหนุนงบประมาณ แปดแสน บาทถ้วนนะคะ โดยการดำเนินงานนะคะ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะคะ จากวัดดอนรวบนะคะ เทศบเทศมนตรี นายกเทศมนตรีตำบลบางหมากนะคะ และก็คณะกรรมการ จากเทศบาลตำบลบางหมากทุกท่านนะคะ คณะกรรมการวัดทุกท่านนะคะ รัฐนะคะ ได้กล่าวเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวชุมพร สู่มาตรฐานสากล กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม สืบสานประเพณีไทยทรงดำ วัดดอนรวบ ตำบลบางหมาก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพรนะคะ โครงการภายใต้งบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดชุมพรนะคะ และร่วมฟ้อนรำกับพี่น้องไทยดำ เยี่ยมชมนิทรรศการวิถีชีวิตไทยดำ และชมสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนตามลำดับต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นะครับเรียนท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านทศพล เฟื่องอารมณ์นะครับท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ นะครับท่านพลตรีเสนีกีฮิรันแล้วก็ประธานชมรมแม่บ้านทหารบกสาขาค่าย เขตอุดมศักดิ์นะครับแล้วก็ท่านอัยการจังหวัดหลังสวนนะครับแล้วก็มีส่วนราชการของจังหวัดชุมพรมามากมายนะครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อสั้นๆแล้วกันนะครับมีมาเยอะแยะหมดนะครับแต่ว่าทำสำนักงานจังหวัดทางพาณิชย์อมจนสจยุติธรรมต่างๆมาเยอะแยะมาเป็นสิบนะครับแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีท่านสจ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ พี่น้องชาวไทยทรงดำนะครับจาก หลายๆจังหวัดที่มานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ ผมเคยทำงานอยู่นะครับแล้วก็ได้รับความ น้ำใจไมตรีนะครับได้ความเมตตากรุณาแล้วก็ท่านก็ส่งเรื่องต่อเนื่องมาถึงที่ ดอกบางหมากนะครับที่วัดดอนรวบอย่างนี้นะครับก็พี่น้องจาก เพชรบุรีจากเขาย้อยนะครับ มากันเยอะแยะนะครับทั้งท่านนายกบุญเลิศยอดแก้วนะครับท่าน เป็นนายกสมาคมไทยดำแห่งประเทศไทยนะครับเป็นหลายๆตำแหน่งของเพชรบุรีนะครับเป็นผู้มีบทบาทในการขับเคลื่อน วัฒนธรรมประเพณีของไทยทรงดำนะครับแล้วก็ท่านนายกของหนองปงก็มานะครับท่านนายก สนธยาคงสนิทนะครับแล้วก็ ทางบัวเขาจีนทางบัวงามทางนครปฐมเมืองกาญอะไรต่างๆมาเยอะแยะหมดนะครับและสิ่งสำคัญนะครับท่านกำนันสมพรหอมกลิ่นนะเพราะว่าเสื้อที่ผมใส่นี่ก็มาจากเสื้อที่ท่านกำนันตัดให้เมื่อปี ห้าเจ็ดอยู่นะครับยังใส่อยู่นะครับยังใส่ได้อยู่นะครับก็เป็นความอบอุ่นใจนะครับที่ได้รับตั้งแต่อยู่เขาย้อยแล้วก็มาได้รับจากจากพี่น้องไทยทรงดำที่อยู่ ชุมพรวันนี้นะครับก็ เห็นว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่จังหวัดชุมพรนะครับพี่น้องชาวไทยทรงดำทุกท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมในงาน ของที่วัดดอนรวบจัดขึ้นในวันนี้นะครับเป็นงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยทรงดำนะครับก็กราบเรียนนะครับว่าเมื่อกี้ทางท่านนายกสุรพงศ์ประสานวุฒินะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางหมากท่านวัฒนธรรมได้เล่าวัตถุประสงค์ความเป็นมา ในเป็นทางการไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ผมมาเล่าเรื่องที่ ได้มาร่วมกับทางวัดดอนรวบทางทีมงานทางหมอนุ้ยทางอะไรกับทางหลายท่านได้ทำขึ้นมานะครับ อย่างตัวการรำตะเกียงงอยนะครับก็เรียนว่า ตอนที่มาคุยกันเรื่องของการจัดงานร้อยปีวัดดอนรวบแล้วก็งาน ประเพณีไทยทรงดำที่นี่นะครับก็อยากให้ทาง ทีมงานไทยทรงดำที่เนี่ยได้ เอ่อเขาเรียกอะไรฟื้นการรำตะเกียงงอยขึ้นมานะครับเพราะว่าเป็นการรำที่ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะครับแล้วก็ต้องใช้การฝึกฝนเพราะว่ามีการจุดไฟด้วยนะครับจริงๆมันเป็นท่ารำกลางสนามทั้งหมดนะครับมีพื้นที่กว้างแล้วมีอุปกรณ์ประกอบมากตอนนี้จะสวยมากนะครับอันนี้ผมก็เอามาจากที่เขาย้อยนะครับก็ต้องขอบคุณทางทีมงานที่ ได้สอนแล้วก็ฟื้นท่ารำนะครับจนตัวนี้ประเพณีตัวนี้ฟื้นขึ้นมาท่ารำการรำนี้ขึ้นมานะครับที่วัดดอนรวบแห่งนี้นะครับตัวการรำ ของไทยดำชุมพรเมื่อกี้นะครับรวมถึงอีกหลายชุดที่แสดงตอนบวงสรวงนะครับเป็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องทั้งไทยทรงดำแล้วก็พี่น้องชาวชุมพรนะครับที่ ร่วมมือร่วมใจในกันนะครับในการฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของเราขึ้นมานะครับผมกล่าวเรียนนะครับว่า จริงๆเมื่อตอนเย็นก็ได้เรียนคุยกับท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบสี่นะครับว่าประเพณีของชาวไทยทรงดำนะครับที่เราไป เยี่ยมเยียนพี่น้องไทยทรงดำที่อยู่ใน พื้นที่ต่างๆนะครับไปเอาแรงกันนะครับไปไปตรงนี้ก็ไปตรงนี้ถือเป็นประเพณีที่ดีงามแล้วเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่สร้างความรักความสามัคคีเป็นกิจกรรมที่ดีกว่าที่เราจะไปพูดไปสอนอะไรต่างๆนะครับพี่น้องไทยทรงดำท่านได้ทำให้ พวกเราได้มีความคนไทยเรามีความรักกันผ่านกิจกรรมที่ทุกท่านได้ร่วมกันแสดงออกแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีกันมาอย่างเฉพาะที่เรารวบเนี่ย ที่ทางท่านนายกได้เล่าให้ฟังนะครับตั้งประมาณ ยี่สิบแปด ปีนะครับที่ท่านสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่สร้างความรักความสามัคคีเนี่ยกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ การแสดงการรำแล้วก็การจัดงานตัวนี้นะครับมันเป็นรากเหง้าทางวัฒนธรรมเป็นประเพณีที่ดีงามนะครับที่ ได้แสดงออกให้ทุกคนได้รู้ว่าเรามี สิ่งดีงามมีรากเหง้าทางวัฒนธรรมนะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะเป็นสิ่งแปลกแยกอะไรต่างๆนะครับดังนั้นเราต้องช่วยกันรักษาตัวนี้ไว้นะครับพอออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทั้งการสื่อสารวัฒนธรรมประเพณีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆนั่นเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยนะครับแล้วผมได้เรียนให้กับพี่น้องส่วนราชการให้ฟังนะครับจริงๆเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมของไทยทรงดำเนี่ยบอกถึงสถานภาพของ คนไทยทรงดำนะครับอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆนะครับเสื้อผ้าหน้าผมพี่น้องไทยทรงดำทราบดีนะครับว่าแต่ละอันที่มาเนี่ยมีความหมายบอกทั้งหมดนะตอนนี้ผมจำไม่ได้ทั้งหมดแล้วนะพี่ใหญ่นะจำได้บางตัวนะจริงๆมันสื่อความหมายทั้งหมดอันนี้เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดสื่อกันมาเราต้องช่วยกันรักษามันอาจจะ รักษาไว้ทั้งหมดไม่ได้นะครับแต่ก็พยายาม ถ่ายทอดแล้วก็รักษาแล้วก็ให้ลูกหลานได้รับทราบในสิ่งที่สำคัญสำคัญและสืบทอดต่อๆไปนะครับอย่าให้หายไปนะครับต้องเรียนว่าการจัดงาน อย่างที่วัดดอนรวบขึ้นมาเนี่ยไม่ง่ายนะครับได้รับความร่วมมือจากทั้ง อาจารย์หลานะครับท่านเจ้าวาดนะครับทางทีมงานท่านนายกทีมงานท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสจ ทีมงานของ พี่ตุ๋ยทีมงานแพรยาวทีมงานอีกมากมายนะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่ นอกจากงบประมาณของจังหวัดที่ใส่งบประมาณของทางเทศบาลงบประมาณอบจอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ตัวความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนเนี่ยตีออกมาเป็นมูลค่าไม่ได้นะครับอีกมากมายมันถึงเกิดงานในลักษณะนี้ขึ้นมานะครับต้องกราบขอบพระคุณที่พี่น้องนะครับได้รวมใจกัน ทำให้เกิดความรักความสามัคคีแล้วก็ประเพณีที่ดีงามเนี่ยได้รับการสืบสาน ถ่ายทอดให้ลูกๆหลานๆเห็นต่อไปนะครับถ้าเราไม่มีงานอย่างนี้ลูกๆหลานก็จะไม่รู้ว่าเรามีสิ่งดีๆงามๆที่ควรแก่การถ่ายทอดและรักษาสืบทอดต่อไปนะครับก็ในนามของจังหวัดชุมพรนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ ได้เอ่ยนามมาแล้วแล้วก็ไม่ได้เอ่ยนามมานะครับที่ท่านทำให้การสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเนี่ยได้ดำรงได้เกิดขึ้นณวัดดอนรวบแล้วก็จะเกิดขึ้นต่อๆไปนะครับแล้วก็ ขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทรงดำจากที่ต่างๆนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องไทยทรงดำที่ ดอนรวบแล้วที่บางหมากที่ชุมพรนี่นะครับและเดี๋ยวพี่น้องที่นี่ก็คงไปคืนแรงท่านในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ท่านมาก็ขอให้ กินอาหารอิ่มหนำสำราญนะครับแล้วก็สนุกสนานกับการรำแล้วก็การเดินทางกลับก็ขอให้กลับโดยสวัสดิภาพโดยทั่วหน้ากันนะครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับก็ขอเปิดโครงการ พัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยทรงดำวัดดอนรวบตำบลบางหมากอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรณบัดนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับขอเสียงปรบมือชื่นชมยินดีด้วยนะครับและลำดับนี้ครับท่านวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับก็จะได้แสดงสัญลักษณ์ในการเวทีขออนุญาตขยับขึ้นมาด้านหน้าเพื่อร่วมกันแตะร่วมกันสัมผัสร่วมกันสืบสานประเพณีไทยทรงดำด้วยกันนะครับมีสัญญาณนับถอยหลังให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมเปิดงานพร้อมกับท่านวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขอเรียนเชิญครับ ครับในขณะนี้นะครับงานไทยทรงดำสืบสานประเพณีไทยทรงดำ
สืบสานประเพณีไทยทรงดำด้วยกันครับขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมงานนะครับจะเป็นท่านประธานในพิธีนะครับหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการนะครับณขณะนี้นะครับก็มีพลุแสงสีเสียงนะครับได้สร้างสีสันสร้างบรรยากาศสืบสานประเพณีไทยทรงดำวัดดอนรวบเชิญทุกคนทุกท่านรับชมด้วยกันนะครับ
วัดดอนรวบนะครับ ก็ได้ ครับในวาระในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปีวัดดอนรวบครับ
อ่ะเปิดพลุเตรียมพลุ
ครับโครงการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวชุมชนชุมพร
ครับจริงๆแล้วตอนนี้นะครับ วงแคนนะครับก็
สู่มาตรฐานสากลนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมสืบสานประเพณีไทยทรงดำ
สามารถสร้างสีสันสร้างบรรยากาศได้เลยนะครับวงแคน เชิญนะครับเชิญนะครับ
จังหวัดชุมพรก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับในวาระโอกาสสมโภชฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีวัดดอนรวบในปีสองพันห้าร้อย
ครับก็เป็นสีสันบรรยากาศที่ท่านวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัด
หกสิบหกนะครับ